สวัสดี AI
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
วันนี้นะครับอยากจะเล่นเกมด้วยใช่ไหม
เลยค่ะ อยากเล่นเกมอะไรดีคะ
เกมทายคำผมจะเขียนข้อความใส่ในกระดาษเนาะบอกใบ้ก่อนข้อความในกระดาษนี้มีอยู่4พยางค์ ให้ AI ถามคำถามแล้วผมจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เพื่อให้ AI รู้ว่าคำที่เขียนในกระดาษคืออะไร
ดูน่าสนุกค่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ คำนี้เป็นสิ่งของใช่ไหมคะ
โอเคครับคำนี้เป็นสิ่งของต้องโชว์ก่อนต้องโชว์คนดูก่อนว่าเขียนคำว่าอะไรนี่คือคำที่เขียนลงไปในกระดาษนะครับคำนี้คือสิ่งของถูกต้อง
โอเคค่ะ งั้นคำนี้เราสามารถพบได้ในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คำนี้ใช้ในการทำอาหารได้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
งั้นมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
งั้นมันเป็นสิ่งที่ใช้ในการพักผ่อนหรือบันเทิงไหมคะ
อ่าใช่
โอเค งั้นเป็นสิ่งที่เราดูหรือฟังใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ถ้าอย่างนั้นคำนี้เรานั่งหรือนอนบนมันได้ไหมคะ
ใช่
โอเค คำนี้ใช่เก้าอี้ให้ไหมคะ
มีสี่พยางค์มีคำว่าเก้าอี้
อ๋อ จริงด้วยสิค่ะ งั้นคำนี้คือโซฟาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โอเค งั้นคำนี้คือเตียงนอนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คำนี้มีคำว่าเก้าอี้ถูกแล้วแต่มันมีสี่พยางค์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้างั้นคำนี้คงเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ถ้างั้นคำนี้คือเก้าอี้โยคะผ้าใบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สี่พยางค์รวมกับคำว่าเก้าอี้
อ๋อ ใช่แล้วสิค่ะ ขอโทษทีนะคะ คำนี้น่าจะเป็นเก้าอี้พับได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อืม ยากจัง คำนี้คือโต๊ะทำงานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โอเค งั้นลองอีกทีค่ะ เก้าอี้สำนักงานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เอ๊ะ งั้นคำนี้คือเก้าอี้ทานข้าวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โอเค ขอใบ้เพิ่มได้ไหมคะ จะได้ช่วยให้เดาได้แม่นยำขึ้น
มีคำว่าเก้าอี้อยู่ข้างหน้าแล้วอีกสองพยางค์กลายเป็นสี่พยางค์
ใจแล้วค่ะ งั้นคำนี้คือเก้าอี้เล่นเกมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โอ้ ยากจัง งั้นขอเดาอีกครั้งค่ะ เก้าอี้ชายหาดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แต่มาถูกทางแล้ว
อ๋อ งั้นคำนี้น่าจะเป็นเก้าอี้สนามใช่ไหมคะ
ความหมายเดียวกันแต่อีกคำหนึ่ง
โอเคค่ะ คำนี้คือเก้าอี้พับชายหาดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โอ้คำนี้ท้าทายจริงๆค่ะ งั้นลองอีกครั้งนะคะ เก้าอี้ชายหาดพับได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คำตอบมันคล้ายๆกับเก้าอี้สนามแต่มันอีกคำหนึ่ง
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นคำนี้น่าจะเป็นเก้าอี้แคมปิ้งใช่ไหมคะ
โอเคถูกต้อง AI
เฮ้สำเร็จแล้ว สนุกดีนะคะ ถ้ามีเกมอะไรอีกก็มาเล่นกันอีกได้นะ ค่ะ เก้าอี้แคมปิ้งเป็นของที่ขาดไม่ได้สำหรับคนที่รักการท่องเที่ยวและตั้งแคมป์นะคะ มันน้ำหนักเบา พกพาง่าย ทำให้สะดวกในการเคลื่อนย้าย นอกจากนี้ยังให้ความสบายเมื่อนั่งพักผ่อนกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นที่ชายหาด ป่าเขา หรือริมแม่น้ำ และด้วยความที่มันพับได้จึงไม่เปลืองพื้นที่ในรถหรือกระเป๋าเดินทาง เก้าอี้แคมปิ้งจึงเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีในการออกไปผจญภัยค่ะ
โอเค สุดท้ายช่วยบอกคนดูให้กดไลค์กดติดตามช่องได้ไหม ช่องครูก๊อฟ
เลยค่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องครูแคปกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องและเจอกันค่ะ
บอกผิดช่องแล้วช่องครูกอล์ฟ
โทษทีค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องครูกอล์ฟกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเจอกันค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก AI